แต่ละกลิ่นของแบรนด์พรมายาก็คือไม่เหมือนกันแบบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงพอฉีดปุ๊บงงหัวเลยเพราะไม่ได้ใช่กูรูน้ำหอมขนาดนั้นกลิ่นเนี่ยคือแปลกสุด
อืม
นี่น้ำหอมดังจาก TikTok คือสั่งมาครบทุกกลิ่นเพราะว่าจะลองดมว่าหอมจริงปะคือเชื่อไหมว่าแบบบูมมี่บูมไม่เคยรีวิวน้ำหอมมาก่อนเลยใน YouTube ตั้งแต่ทำช่องมากี่ปีอะสามปีไม่เคยรีวิวน้ำหอมแล้วเคยรีวิวใน
สามปี
TikTok ไปคลิปเดียว
ใช่
เออเพราะก่อนหน้านั้นพูดตรงๆนะว่าเป็นคนที่แบบแพ้น้ำหอมแพ้ไม่ได้แบบฉีดแล้วผื่นขึ้นนะแต่แบบพอฉีดปุ๊บงงหัวเลยจะอ้วกเลยมึนเลยอะไรเงี้ยแล้วเพิ่งมาหัดใช้น้ำหอมเป็นประมาณปีหลังเนาะ
ใช่
เออที่เพิ่งมาเริ่มซื้อน้ำหอมอะไรเงี้ยแต่ก็ต้องเลือกกลิ่นแบบกลิ่นเฉพาะเลยแต่ด้วยความที่ช่วงหลังๆอะน้ำหอมแบรนด์ไทยมันดังมากมันมีกระแสมามากแล้วแบบเขาทำน้ำหอมเฉพาะกลิ่นที่เห็นทำไหมที่มีกลิ่นนู่นกลิ่นนี่อะเออน้ำหอมแบรนด์ไทยแล้วเดี๋ยวนี้น้ำหอมแบรนด์ไทยมันจึ้งมันดังมากแล้วนี่คือแบรนด์หนึ่งที่เห็นโคตรบ่อยใน
ใช่ ใช่ เออ เออ
TikTok แล้วทุกคนอะทุกคนนี่คือมีสักขีพยานมาเยอะมากมีทรายมาด้วยอะเน่เน่
มอง มองไม่เห็น
คือเชื่อไหมต้องเกณฑ์คนมาดมเลยเพราะว่าเพื่อเป็นการพิสูจน์ว่าคนรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่ามันหอมจริงไหมคือโบ๊ทเอาโบ๊ทมาด้วยแล้วก็เอาทรายมาด้วยเพื่อมาช่วยกันดมเพราะมีทั้งหมดหกกลิ่นคือที่บูมสั่งมาหกกลิ่นอ่ะเพราะบูมอยากดมทุกกลิ่นเลยเพราะว่าแต่ละกลิ่นของแบรนด์พรมายาก็คือไม่เหมือนกันแบบแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงมันก็เลยต้องแบบต้องดมให้ครบทุกกลิ่นถึงจะรู้ว่าตัวเองอ่ะชอบกลิ่นไหนอยากได้กลิ่นไหนเพราะไม่ได้ใช่กูรูน้ำหอมขนาดนั้นแต่ผมขอ
หกกิน
spoil เลยนะว่าเดี๋ยวนี้น้ำหอมแบรนด์ไทยทำดีมากคนหันมาใช้แบรนด์ไทยเยอะมากแล้วราคาโคตรน่ารักราคาน่ารักกว่าเยอะมากอย่างนี้ก็คือสามร้อยเก้าสิบหกอันพึ่ง อ่า
อ่าเท่าไหร่
ช็อตไปหมดเลยสามร้อยเก้าสิบหกอันคือ
ไม่ไม่ไม่
เอาเครื่องคิดเลขมาเร็วสี่สามสิบสองสี่ห้าสี่ เอาเอาเครื่องคิดเลขพัง
สอง
สามร้อยเก้าสิบคูณหกเท่ากับเท่าไหร่
สองพันสามร้อยสี่สิบ
อดแล้วไง
เออ
น้ำหอมที่เราซื้อขวดหนึ่งอะได้ครึ่งขวดเองนะ
ใช่
มาอันแรกเลยขอลองสีน้ำเงินสีน้ำเงินคือพรมายา perfume Blue Lady แพ็กเกจเขาจะเป็นแบบนี้เหมือนกันเลยเนาะต่างกันที่สีกล่องแล้วก็ตรงนี้จะเป็นชื่อของกลิ่นนั้นๆมากล่องดีมากเลยนะ
เออ
ดูดิ กระดาษดีเลยนะแล้วกลิ่นอะได้กลิ่นปะ
ได้กิน
ได้ได้กินได้กิน
เออกลิ่นคือออกมาเลยอะ อุ้ยเห็นปะล่ะกลิ่นชัดมากยังไม่ได้ดมเลยอะ อุ้ยปริมาณของเราก็คือขวดหนึ่งสามสิบมิลลิลิตรนะนี่สามสิบมิลลิลิตรทุกคนขวดดีแพ็กเกจดี
อืม
อุ้ยเป็นแก้วเป็นขวดแก้วเลยแล้วก็มีสติกเกอร์แบบนี้นะครับทุกคนกลิ่นหอมมากเวลาเขาดมเขาจะดมกันอย่างนี้ใช่ปะ
เออเบา
จริงๆเขาจะมีกระดาษแต่ถ้าไม่มีกระดาษเขาจะฉีกอย่างนี้ปะ
อ่า
ๆเออใช่
อ่าแล้วก็ให้มันแบบอย่างนี้ก่อน
อ่า เออแล้วกระดกเลย
อุ้ยแค่นี้ก็คือได้กลิ่นละ เอ้ยดูกูรู้วะ
กินมันนวลหวานเนาะ
ใช่คือมันมีหวานหวานแล้วติดเปรี้ยว
มีแบบ
เออ
เปรี้ยวนิดนึง
ๆใช่ปะนี่ความรู้สึกแรกแบบว่าฉีดออกมาแล้วเปิดกล่องมาความรู้สึกนั้นเลยเนี่ยเนี่
ใช่
ใช่
ยมันชัดมากอ่ะหวานกับเปรี้ยวอ่ะชัดมาก
ใช่
แต่ว่ามันเหมือนมันแบบมันมีกลิ่นดอกอะไรอ่ะ
เออใช่ปะ
มะลิปะ
ใช่ไหม
เออ
ผมมีกลิ่นดอกมะลิตามมาคือดมไปดมมามันมีความแบบว่าหรูๆห นิดๆมีความแบบละมุนละมุนแบบมันปนกันทุกคนแล้วมันก็ดูแบบดูพอดีมากเออคือมันเป็นกลิ่นที่แบบหอมหวานนะแต่มีติดเปรี้ยวติดดอกไม้แล้วรวมๆก็คือดูละมุนละมุนความหวานความเปรี้ยวตอนแรกอ่ะมันรู้สึกเหมือนผลไม้อ่ะความแบบว่าเบอร์ลงเบอร์รี่อะไรเงี้ยใช่ปะเป็นความรู้สึกนั้นใช่ปะ
อืมใช่ใช่ ใช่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 
ใช่
แต่ทั้งหมดทั้งมวลมันมีความสดชื่นมีความสดใสอยู่ในกลิ่นนี้นี่คือกลิ่นของสีน้ำเงินจากความรู้สึกไม่แล้วตอนสั่งมาเขาบอกเลยว่ากลิ่นนี้คือกลิ่นที่ขายดีที่สุด
ตัวขายของเขาอย่างเงี้ยหรอ
เออคือขายดีสุดเลยคนซื้อซ้ำบ่อยสุดเลยแล้วกลิ่นแบบเนี้ยนะถ้าฉีดไปไหนนะจะมีคนทักเยอะมาก
จริง
เออมันกลิ่นมันแบบมันชัดมากอะ
ผม ใช่มันดูแบบไม่เตะจมูกแต่แบบเออมันเออใช่ใช่
ละมุนอะดูหล่ามีความเป็นผู้อะฉีดออกงานได้ไม่ใช่ผู้ชายนะผู้ดีอะเออแต่เงินดีอะปักไว้ก่อนปักไว้ก่อนอันต่อไปอันนี้สีน้ำตาลชื่อว่า
เออ
Brown Sugar อันนี้จะมีความแบบว่าเท่าที่ฟังมานะเขาบอกว่าเป็น feel แบบยูนิเซ็กหน่อยๆก็คือใช้ได้หมดเลยทั้งหญิงทั้งชายใช้ได้เป็นกลิ่นที่แบบอยากดมที่สุดแพ็กเกจ
ใช่
อุ้ย
อุ้ย
หุยดูสีมันดิ
เอออันนี้คือสีของน้ำเงินเป็นอย่างงี้อันนี้คือสีของสีน้ำตาลอุ้ยมันไม่เหมือนกันด้วยอ่ะ
ใช่
อ่ะกินอุ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะอุ้ยกินดีอ่ะ
อืม
จริงเหรอ
ดีกิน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 ดีคือแบบหยิบขึ้นมาปุ๊บวานิลาเลยวานิลาชัดมากใช่ป่ะ
เออชัดชัดเลย
คือวานิลาแบบวานิลาจ๋าเลย
feel ขนมปะ
ขนมหวานมีความแบบละมุนละมุนพอท้ายๆมันมีความแบบคาราเมลนิดนึงแต่ก็ยังหวานอยู่
เออ ใช่
ยังละมุนอยู่
ใช่
และดูแพงด้วยพอเปิดมาปุ๊บฉีดปุ๊บกลิ่นแน่นเลยพอสักพักกลิ่นมันเหมือน soft ลงเนาะมีความแบบละมุนลงเนาะ
ใช่
และเนี่ยคือแบบกลิ่นมันหวานแบบไม่เลี่ยนอ่ะ
เออมันไม่เลี่ยนไม่เลี่ยนอันนี้ไม่เลี่ยนนะทุก่คนเผื่อคนกลัวแบบว่าอุ้ยหวานหวานหวานพอเราพูดว่าหวานกลัวแบบว่าหวานเลี่ยนอันนี้ไม่เลี่ยนอันนี้
ใช เออ
ใช่
หวานแบบว่าละมุน
ใช
เอ
อ่า
่
อ
คือถ้าดมกลิ่นเรื่องความหวานมาอันเนี้ยค่อนข้างจะเป็นความหวานที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวคือไม่ซ้ำใครคือมันเป็น feel แบบผู้ดีหวานแบบหรูหราหวานแบบว่าไฮโซโก้เก๋สมกับแพ็คกงแพ็กเกจเขาและยูนิเซ็กจริงปะอันนี้ยูนิเซ็กเออ
จริงจริง
ถ้าผู้ชายอ่ะจะใช้กลิ่นหวานอ่ะต้องหวานแบบนี้
ใช่ ใช่ ใช่
ใช่
เออไม่แมนเกินไปไม่ได้แบบว่าสปอร์ตเกินไปไม่มีความสปอร์ตเลย
เป็นผู้ชายใส่หวานใส่น่า
อ่
เออใช่ใช่
รักเออ
าหรือว่าจะเข้าหาผู้หญิงฉีดกลิ่นนี้ได้นะ
ได้
เออ
เออผู้หญิงชอบน้องน้ำตาล Brown Sugar อันนี้ยูนิเซ็กของจริงต่อไปขอแบบแซ่บๆนะสีแดงเลยจึงจิตจึงใจชื่อว่า
เออ
Red of Sexy ก็คือทำสีกล่องเลยนะ
เออ ใช่
สีแดงก็คือต้องมาแนวเซ็กซี่อยู่แล้ว
แต่ชื่อเขาบอกเลยนะว่าแบบเป็นประมาณไหนกลิ่นเออ
เออชื่อชัดเลยนะสมมติคนที่แบบไม่เคยใช้อ่ะก็ดูชื่อเพราะชื่อชัดมาก Red of Sexy ก็คิดว่าน่าจะมาแนวแบบเซ็กซี่เลยเนี่ยเซ็กซี่นุ่มลึกน่าดึงดูดมีความหวานละมุนโดดเด่นอันนี้คือที่เขาบอกแต่เดี๋ยวเราดมอุ้ยอันนี้ไม่เหมือนกับสองกลิ่นนั้นเลยอ่ะอุ้ยกลิ่นมันเซ็กซี่จริงนะ
เออ
เออใช่ใช่
เออ
มันคือความวิเศษของกลิ่นเลยอ่ะมันทำให้เรารู้สึกไป mood นั้นได้เลยอ่ะจากเมื่อกี้เราดมแล้วเรารู้สึกว่าหวานจังเลย
ใช่
เออ
ใช่
หรูจังเลยเพราะอันนี้ก็มาแบบเซ็กซี่จังเลยแต่เป็นเซ็กซี่ที่แบบ
เปิดได้หวานอ่ะ
เออแล้วมันมีความด้วยเหมือนแบบความกุหลาบ
เออใช่ใช่
เออ
ใช่ป่ะ
ใช่
แล้วมันมีความแบบเย้ายวนดึงดูดเป็น feel นี้
ใช่
คือชวนหลงใหลแล้วแบบเป็นกลิ่นที่มีมิติมากคือฉีดไปแล้วนะจะรู้สึกเลยนะว่าตัวเองอ่ะน่ากินขึ้นมาทันทีเลย
เออ
เดินผ่านจะต้องมีคนอยากกินเลยอ่ะเออขนาดนั้นเลยอ่ะคือมันคือความเร่าร้อนของกลิ่นกุหลาบมันคือความเย้ายวนมันคือแบบกลิ่นที่ดมแล้วรู้สึกว่าดึงดูดอารมณ์แบบสุดๆจริงๆแล้วกลิ่นตัวเนี้ยสีแดงเนี่ยกลิ่นหนักกลิ่นแน่นกลิ่นทึบมากเวลาฉีดแนะนำว่าไม่ต้องฉีดเยอะฉีดนิดเดียวเพราะตอนเนี้ยกลิ่นคือแบบฟุ้งทั่วห้องแล้วอะสำหรับสีแดงสีแดงขอนิยามให้เลยนะว่าน้องแดงสุดแซ่บแซ่บจริงกลิ่นคือยั่วยวนสุดๆต่อไปก็คือต้องสีม่วงอะไรไม่รู้แต่รู้สึกว่าแดงแล้วมันต้องตามด้วยม่วงอะมันจะคล้ายกันหรือเปล่าไม่รู้นะอันนี้คือชื่อว่าพรมายา
เออ
Perfume Violet Cute กลิ่นหอมละมุนน่ารักแบบสาววัยใสล่าเริงให้ความสดชื่นสะอาดและอ่อนโยนเดี๋ยวมาดมสีม่วงมันนึกถึงความขี้เล่นเนาะความอะไร
เออ เออ
ใช่
อย่างเงี้ยเอออุ้ย
ใช่
ดีเหรอ
อุ้ย
อุ๊ย
อุ้ยมีคนมาเอาน้ำหอมไปฉีดให้หน่อย คือเปิดมารู้เลยอะว่าแบบสนุกอะกลิ่นนี้คือสนุก
ชอบกลิ่นนี้อ่ะเออ
เหรอ มันมีความผลไม้มันมีความแบบว่าแบบจินตนาการเลยนะทับทิมส้มยูสุกลิ่นเป็นสดชื่นที่แบบกับโลกสว่างเลยและแอบตามมาด้วยแบบกลิ่นดอกไม้ไหมมีความ
ใช่
อืม
ดอกไม้ตามมากลิ่นดอกไม้เวลาใส่เข้าไปในตัวไหนคือจะรู้สึกชัดมากพอมันเป็นกลิ่นดอกไม้กับกลิ่นผลไม้รวมกันอะมันกลายเป็นกลิ่นหอมหวานที่แบบมีความละมุนที่มันมีความสนุกด้วยที่มันมีความหวานด้วยพอมันปนกันมันกลายเป็นแบบตรงกลางพอดีเลยอะ
เออ เออ
เออ
คือโดยรวมอะกลิ่นเนี้ยเป็นกลิ่นที่ดมแล้วรู้สึกแล้วสะอาดกลิ่นเบาๆไม่แรงมาก
ฉีดไปทำงานได้นะ
เออ
เหมือนว่าถ้าต้องอยู่กับคนเยอะแล้วอยากฉีดน้ำหอมอะไรเงี้ยเออตัวนี้ได้
อ่าใช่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 เป็นกลิ่นที่ดูเข้ากับคนง่าย
ใช่
ใช่
คือสีม่วงเป็นกลิ่นออกแนวแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอะสามัญในการใช้ชีวิตอะได้เลยอันนี้คือสีม่วง
เออ
Violet Cute
คิ้วเออ
อ่าต่อไปคอเขียวได้ปะเพราะว่าอันดำอ่ะอันดำคือเก็บไว้สุดท้าย
ก็
เออ
คอเขียวก่อนสีเขียวชื่อว่า Deep Green ทุกคนกลิ่นจะเป็นแนวสปอร์ตสปอร์ตนุ่มๆให้ความรู้สึกสดชื่นมีความมั่นใจยูนิเซ็กใช้ได้ทั้งชายและหญิงอ่าอุ้ยตั้งแต่ดมมายังไม่มีกลิ่นสปอร์ต
เออ
เออใช่
และเราก็ยังไม่ได้รู้สึกเลยว่าไหนสปอร์ต
ใช
ใช่
่
เอออันเนี้ยอุ้ยเห็นปะล่ะอันนี้กลิ่นแบบเปิดมายังไม่ได้ฟุ้งขนาดนั้นนะ
เออ
เดี๋ยวลองฉีดก่อนเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอเคลียร์กลิ่นเก่าก่อนนะก่อนดมวันนี้หนึ่งสองสาม คือเหมือนตอนเราดมกลิ่นเซ็กซี่เรารู้สึกว่าอันนั้นโคตรเซ็กซี่เลย
เออใช่
เออ
พอดมอันเนี้ยเรารู้สึกเลยว่าอ๋ออันนี้คือสปอร์ตเลย
ใช่
ใช่
มันชัดเลยอ่ะแบบว่าสี่กลิ่นที่ผ่านมาไม่มีกลิ่นแบบนี้เลย
ใช่ใช่ ใช
ใช่
่
ที่มันสปอร์ตแบบสปอร์ตดมเรารู้สึกว่าเนี่ยสปอร์ตอันเนี้ยแหละคือน้ำหอมสปอร์ตอย่างเงี้ย
ผู้ชายใช้ไม่เขินปะ
ผู้ชายใช้ได้เลย
เออ
มีความสปอร์ตแต่เป็นสปอร์ตที่นุ่มๆไม่ได้สปอร์ตเหงื่อแบบกีฬาขนาดนั้นอะมันเป็น
ใช่ จริง เออ เออ
อ่า
สปอร์ตของน้ำหอมที่มันมีความแบบผู้ดีอะมันดูเป็นความสปอร์ตที่สะอาดแล้วมันมีกลิ่นดอกไม้มันมีกลิ่นดอกลาเวนเดอร์
อืม
อุ๊ยจริงเหรอ
อุ้ย
เออ
ไหนเออเออ
เออกลิ่นไม้กลิ่นลาเวนเดอร์ปนกันกลิ่นมันเลยดูสบายสบายชิลๆ
ใช่
แล้วความกลิ่นไม้อะทุกคนนึกถึงกลิ่นไม้อะว่ากลิ่นไม้มันจะแบบหอมละมุนหอมแบบอบอุ่นหอมแบบว่า
ธรรมชาติ
เออนุ่มลึกอะเข้าใจใช่
เออใช่
เออ
ปะกลิ่นไม้มันมาปนกับสปอร์ตอะมันทำให้กลายเป็นผู้ชายอบอุ่นไปเลยอะซึ่งผู้หญิงก็ใช้ได้นะเพราะมันมีผู้
เออ ใช่ ใช่
ได้
หญิงที่ชอบโทนเนี่ยสะอาดจริงแต่มีชีวิตชีวาสุดๆอบอุ่นด้วยสุขุมด้วยคือนุ่มลึกแบบสุดๆ
เอ
เอ
อ่า
อ
อ สายชอบสายชอบกลิ่นนี้
ทรายชอบกลิ่นนี้
เออ
ใช
เมื่อกี้
่
เออ
โบทชอบสีม่วง
ใช่
ทรายชอบสีเขียว
ใช่
อ่ะทุกคนอันเนี้ยสปอร์ตถ้าใครใส่สปอร์ตเอาตัวนี้เป็นสปอร์ตที่โคตรสะอาดแล้วก็ดูอบอุ่นด้วยถ้าผู้ชายอยากใช้น้ำหอมพรมายาก็ต้องสปอร์ตจริงๆนะถ้าชอบแนวสปอร์ตอันนี้คือน้องดำน้องดำชื่อว่า
อ่ะ ใช่
Black Romance ทุกคนอ่ะเดี๋ยวให้ดูอุ้ยเท่ว่ะชอบแพ็กเกจเท่ๆเท่มากดำทองมาสีดำกลิ่นสุดท้ายอ่าล้างจมูกล้างจมูกก่อนล้างจมูกคืออันนี้ยังไม่ได้อ่านหลังกล่องนะอยากค้นพบด้วยตัวเองก่อน
เออ อุ้ยสีดำกินดีอ่ะ
คือ
มีความแบบ
มันบอกไม่ถูกเลยอ่ะเป็นกลิ่นที่ตีความโคตรยากเลยอ่ะมันดูเป็นน้ำหอมผู้ชาย
เออ
ใช่
น้ำหอมผู้ชายเลยแต่ว่าถามว่าผู้หญิงใช้ได้ไหมก็ใช้ได้
ใช้ได้
กลิ่นซับซ้อนมาก
กลิ่นมะกรูดชัดมาก
คือมันออกมะกรูดเลยใช่ปะแต่มันเป็นความมะกรูดที่แบบที่มันมีอย่างอื่นด้วยอ่ะ
ใช่
ใช
ใช่
่
ไม่ได้เป็นมะกรูดแบบเปรี้ยวแป๊ดเลยนะ
ไม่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 
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนจะนึกว่าเอามะกรูดมาฉีดตัว
เออไม่ใช่
เออ
มันไม่เหมือนเลยแต่มันแค่รู้สึกว่ามันมีมะกรูดอยู่ในเนี้ยแต่มันสดชื่นจริงมันเหมือนยืนอยู่ชายทะเล
ใช่คือดีมากเลยอะเอาจริงชอบกลิ่นนี้
เออ
เอาแล้วกินเมื่อกี้อะคือมันชอบไปหมดเลยเหรอ
มันเป็น
เออ
<laughs> ใช่
ไม่มันเป็นชายทะเลแต่มันมีความแบบอย่างที่บอกว่ามันมันเป็นผู้ชายใช้มันดูลึกลับมันดูแบบ
นักค้นหา
เออมันดูลึกลับจริงอะแล้วกลิ่นมันลึกลับมากอะ
อืม
ไม่เราคือมันผ่อนคลายนะกลิ่นเนี้ย
ใช่
เออ
หอมแบบลึกลับแต่พอดมแล้วมันก็ปลอดโปร่งเป็นกลิ่นของแบบกลิ่นตัวพ่ออะ
อืม
เอ
เออ
เนื้อ
อ
มีความแบบโรแมนติกโรแมนใจ
เออเออ
เออแบบนั้น
เออ
ตัวพ่อแบบ
เลย
แอลเอิร์นไปเลยแอลเอิร์นเลยอ่ะ
อ่า daddy เลยอ่ะกลิ่น
เออ เออเออเออ
เออ
daddy เลยอ่ะคือถ้าบอกว่าทุกกลิ่นมันไม่ซ้ำกันอ่ะกลิ่นเนี้ยคือแปลกสุด
อืม ใช่
คือเป็นกลิ่นที่พรมายาทำมาเหมือนแบบเหมือนทำห้ากลิ่นนั้นมาเรารู้สึกว่าอุ๊ยฉันยังขาดอะไรไป
เออใช่
เออ
ฉันอยากมีกลิ่นหนึ่งเป็นแบบถ้าเป็นกล่องสุ่มก็คือ limited อ่ะ
เออ
เออ
ขึ้นมาอีกอันหนึ่งอ่ะ
ใช่
ใช่
คืออันนี้คืออันสีดำคือดูพิเศษมากๆดูเป็นแบบไม่เหมือนใครเลยสรุปเลยนะเป็นกลิ่นที่ลึกลับน่าค้นหาดูอบอุ่นดูโคตรโรแมนติกถ้าผู้ชายฉีดก็คือ
มากจริง จริง
daddy ทรายชอบกลิ่นนี้ทรายชอบน้ำหอมกลิ่นที่ออกแนว
แบบผู้ชาย
ผู้ชายเนาะก็ยูนิเซ็กถือว่าเป็นกลิ่นยูนิเซ็กอีกอันหนึ่งนะเพราะว่าผู้ชายก็ชอบใช้น้ำหอมผู้หญิงอันนี้ผู้หญิงก็สามารถใช้โทนของผู้ชายได้เออใช่นี่คือสีดำ
ใช่ เนาะ เออใช่ใช่
Black Romance คือโรแมนติกเอาเดี๋ยวขออ่านก่อนอันนี้คือความสดชื่นของท้องทะเลนุ่มลึกแบบน่าลุ่มหลงให้ความรู้สึกเป็นผู้ชายที่โรแมนติกเห็น
อืม
โอ้ยเห็นปะ
ไหมล่ะ
เอ
โอ้โห
เห็นปะล่ะให้ความรู้สึกเป็นผู้ชายที่โรแมนติกอบอุ่นสีดำเรื่องจริงหกกลิ่นที่อยู่ตรงนี้ชอบกลิ่นไหน
อ เออ ของโบชอบสีม่วงมันดูสดใสมันดูน่าร
สนุกเป็นคนัโลกสดใสเป็นคนที่แบบว่าเล่นในบ้านลมอ่า
ก เออ ใช ฮาร์เบอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮาร์เบอร์แลนด์ก็คือโบชอบสีม่วง
เออ เออขอเลยได้
เออ
พอเลยเหรอ
ป่ะ เออ
อ่าโบชอบสีม่วง
ให้เลยเห
เออ
อ่
รอ
เออ
าไม่ได้ให้เดี๋ยวเอาคืน <laughs> เอาคืนจริง อาซายชอบสีไหน
แต่ชอบสองสีเนี้ย
ก็คือยังไม่เปลี่ยนใจด้วยนะ
ใช่
ใช
จริงๆอ่ะชอบสี่ดำเหมือนกันเพราะสีดำมันเป็นกลิ่นที่แบบแปลกสุดมันดูพิเศษอ่ะมันดู limited อย่างที่บอกว่ามันดู limited มากอ่ะ
ใช่
มันไม่ซ้ำกับใครเลยอะไรอย่างเงี้ย เออ มันเป็นกลิ่นที่แบบบอกไม่ถูก จริงๆอ่ะบูมาชอบสองกลิ่นเหมือนกัน ก็คือกลิ่นสีน้ำตาลกับสีแดง เพราะจริงๆอ่ะชีวิตประจำวันอ่ะจะเป็นคนที่แบบค่อนข้างที่จะง่ายๆ แล้วคนมองมาจะคิดว่าดูเป็นคนหวานๆ
ใช
ดูเป็นคนแบบ
่
เออ
สดใส friendly
เออ
ใช่
เออ อันเนี้ยจะเป็นกลิ่นที่แบบใช้ everyday คือความเป็นบูมเฉย
เออ ใช่
เออ
แต่ถ้าเป็นบูมที่เวอร์ชั่นออกงานไปงานอีเวนต์ไปอะไรอ่ะจะกลายเป็นคนนี้ตามลุคของร่างกายที่เราจะสื่อกับคนวันนั้นอ่ะเราอยากให้คน
เออ
เออ
เข้าใจว่าเราเป็นคนแบบไหนอ่ะ
เออ
เออมันจะเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งเลยก็คือสีแดงก็จะเป็นกลิ่นเซ็กซี่แต่มีความหวานนะยังมีความเป็นบูมซ่อนอยู่นะ
ใช่ ใช่
แต่เป็นบูมที่
เออ
BOOMiiBOOM ด้วยเอ
เออ
อแล้วก็ชอบสีดำอีกเพราะว่าสีดำมันมีความซับซ้อนดีเวลาออกงานอะไรเงี้ยมันจะคนจังแบบเดินผ่านแล้วแบบอุ้ยใช้น้ำหอมอะไรอ่ะเนื้อออกใช่ปะ
เออต้องสะดุดอะเออ
มันจะมีความเนี้ยเออเวลาดมแล้วมันจะมีความรู้สึกอุ้ยใช้น้ำหอมอะไรวะ
เออ
เฮ้ยฉีดอะไรอะอย่างเงี้ยเออมันจะเป็น
เออ
topic ให้ต้องพูดถึงให้คนสงสัยในตัวเราอีกเพราะกลิ่นมันแปลกจริงแต่ทั้งหมดทั้งมวลอ่ะก็คือหกกลิ่นดีหมดเลยนะคือจริงๆคนใช้น้ำหอมเขาก็จะมีหลายกลิ่นถ้าเป็นคนที่ใช้น้ำหอมจริงๆใช่ปะ
ใช่
ใช่ใช่
ใช่
เออเขาจะมีกลิ่นเยอะมากเขาจะใช้หลายกลิ่นมากบูมถึงได้ซื้อมาหกกลิ่นเพราะว่าจริงๆอ่ะไม่เสียดายตังค์หนึ่งเลยคือมันมันสามร้อยเก้าสิบกับสองเลยนะคือเราสามารถใช้ในแต่ละวันไม่เหมือนกันนึกออกป่ะเราอยากถ่ายทอดความรู้สึกวันเนี้ยวันเนี้ยเราพูดรู้สึกว่าตัวเองอ่ะจะไปทำอะไรสนุกสนุกสดใสก็ฉีดกลิ่นนี้ง่ายๆแต่เหงาก็อาชีพกลิ่นนี้อยากให้
ใช่ เออ
sport sport ไปฟิตเนส
เออเออ
ฉีดกลิ่นนี้อยากให้ดูเป็นเปล่าๆวันนี้พร้อมเปย์วันนี้
เออเออ
เออ
กระเป๋าหนักฉีดกลิ่นนี้ได้ตัวแม่ตัวมัมสีแดงได้และอีกกลิ่นหนึ่งที่อยากให้คนทักเวลาฉีดน้ำหอมต้องฉีดสีน้ำเงิน
เออ
เออ
เป็นกลิ่นที่คนจะทักแน่ๆเดี๋ยวจะฉีดสีน้ำเงินนะกลิ่นแรกเลย
ใช่ เออ
ลองดูเดี๋ยวไปตลาด
แล้วใครจะได้กินนะ
คุณเออคุณคุณแม่ค้าไง
แม่ค้า คุณแม่ค้าแต่กลิ่นติดทนมากเลยอะตอนนี้กลิ่นในห้องคือกลิ่นฟุ้งเวอร์คือหอมไปหมดแล้วอะไม่รู้แล้วว่ากลิ่นไหนเป็นกลิ่นไหนอะ
ใช่ ใช่ ใช่
เออโอเคอันนี้ก็คือเป็นการรีคลิปแรกเลยอะที่มารีวิวน้ำหอมแบบจริงจังแบบจริงจังเวอร์ทุกคนไหนๆมันก็ซื้อมาแล้วหกกลิ่นก็เลยแบบว่าเอามารีวิวเอามาดมให้ดูแล้วก็แบบกำลังดังเลยอะ
เออ ใช่
พรมายาคือน้ำหอมที่กำลังมาเวอร์แบรนด์ไทย
ใช่
แล้วราคาโคตรดีสามร้อยเก้าสิบคือบูมแบบไปเห็นป้ายยาใน
เออ
TikTok แล้วก็ไปดูจริงๆใน Facebook แต่สั่งจริงๆใน ไลน์ เดี๋ยวบูมจะทิ้งช่องทางไว้ให้ก็คือที่บูมสั่งมาอะไรเงี้ยเผื่อใครอยากสั่งเหมือนกันเพราะว่ามันสนุกนะแค่นั่งดมน้ำหอมอะทุกคนลองไปเล่นนะมันสนุกมากโอเคสำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์รวมถึงกด
เออ
subscribe ให้ในนี้ด้วยนะทุกคนอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งเป็นกำลังใจให้ด้วยให้ลองคลิปอะไรคลิปอะไรมาใส่ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้นะทุกคนฝากติดตาม TikTok บูมมี่บูมภาษาไทย TikTok บูมมี่บูมภาษาอังกฤษ ไอ จี บูมมี่บูมสำหรับคลิปนี้ไปกันนะครับบ๊ายบาย หอมมาก ชอบกลิ่นนี้กลิ่นนี้กลิ่นนี้